ເສຍເວລາແດ່ ເຮົາເມືອແລ້ວເຮົາກໍຂຶ້ນເຮືອນບໍ່ໄດ້.
ເອົ້າ.
ເປັນຫຍັງ
ນອນຕາລາງ.
ເປັນຫຍັງຄືຂຶ້ນບໍ່ໄດ້?
ເລີຍໄປນັ້ນມັນ
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ເອົ້າ ເຮົາເປັນລູກເປັນຫຼານກໍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ບໍ່.
ເພິ່ນວ່າມັນເປັນຮີດແບບນັ້ນບໍ່?
ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນກໍບໍ່.
ເປີດພາບມາກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານສາວແຕວເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ. ທາງບ່າວຖາກໍມາໂຜ່ຢູ່ທີ່ຊ່ອງສາວມຸກເພິ່ນມື້ນີ້. ທາງບ່າວຖາກໍໄດ້ ຫຼືວ່າມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທາງສາວມຸກເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ. ທາງສາວມຸກເພິ່ນກະຍາກວຽກມື້ນີ້ເນາະ. ບ່າວຖາກໍໄດ້ອາສາມາຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນ. ທາງບ່າວຖາກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງພາຍໃນປະເທດ ແລະ ນອກປະເທດ ກໍຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວມຸກດາມື້ນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ທາງບ່າວຖາກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງເຂົ້າໄປຫາທາງສາວແຕວເພິ່ນເລີຍ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາກະເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາສວຍແດ່ມື້ນີ້ ກະຖືວ່າພຸ້ນແຫຼະ ເກືອບ 10 ໂມງແລ້ວແຫຼະເນາະມື້ນີ້. ແຕ່ ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາບມາກະເນາະ.
ຖາມວ່າກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວຫຼືບໍ່? ຈົນຫຼາຍວ່າແລ້ວຫຼືບໍ່ນີ້ ຂ້ອຍວ່າຖ້າແລ້ວແລ້ວ.
ເທຄານແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເດ້
ກ່ຽວເຂົ້າ ເອົາລັດກ່ອນເດ້
ຮຽບຮ້ອຍເດ້ທາງນີ້ເນາະ. ຜູ້ສຳບາຍດີເດີທັງເອື້ອຍເດີ ທັງສະບຸນໂດຍ
ເນາະ ມາຄົນດຽວບໍ່?
ໂດຍ ມາຄົນດຽວ
ສາຍດຽວ
<laughs> ມາກັບທາງສາວແກ້ວ
ບໍ່ໄດ້ພົກເມຍມານຳ.
ແມ່ນ ເປັນມືກ້ອງໄງ <laughs> ຊ່ອງເມຍມື້ນີ້.
ໂອ້ ຊ່ອງເມຍເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ທັນສະໄໝເນາະຊຸມເຈົ້າດຽວນີ້.
ເພິ່ນຍາກອະເອື້ອຍມື້ນີ້.
ເມຍຂ້າເອົາລູກຜົວເອົາຊ່ອງເມຍມາຖ່າຍ. ໂອ້ ມັນທຳມະດາ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂໍໂຕເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເຮືອນສາວແຕວເພິ່ນກໍເນາະ ເທຄານແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຕະ ບ່າວຖາມາກັບສາວມຸກມື້ນັ້ນຍັງນັ້ນຢູ່ ໂອ້ ທາງພໍ່ຊ່າງເຮົາກະ ສຳບາຍດີເດີ ທາງພໍ່ຊ່າງເນາະ. ຕະ ໄວດີເນາະພໍ່ເນາະ ອັນນີ້ ຈວດຈ້າດດີໆ ອັນນີ້. ຕະ ຫາມັດເດັກມື້ວານນີ້ບໍ່ພໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ພາກັນເທົ່ານັ້ນເດ້. ກໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍມັດໄວ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົ້າແບບ
ໂຕນີ້ເຮືອນ ທາງເຮືອນອັນສາວນ້ຳຝົນເພິ່ນ ຕອນເຮືອນສາວແຕວເພິ່ນ. ຕະ ໂອ້ ເຫຼັກຫຼັງນ້ອຍໆກວ່າຕົວນັ້ນເນາະ ຫຼັງນັ້ນເຫຼັກໃຫຍ່ກວ່າເນາະ.
ກໍມັນຂັ້ນກວ້າງ ຕົວນີ້ກໍຂັ້ນກວ້າງ ມັນນັ້ນນ້ອຍຍາວ.
ໂອ້ຍ ຍາວ. ຕົວນີ້ເຫຼັກຫຍັງກໍພໍ ເຫຼັກຫົກ.
ทำนี่ก็ได้ดอกมันบ่ได้หับน้ำหนักมันยังดอก
แม่นมันให้มัน
มันแบบมันยังงอยบล็อกอยู่เด้คาน
โดย
คานใหญ่อยู่
คานใหญ่มันดึงไว้เนาะ ใหญ่คักก็ดีคานก็
อย่าว่าครึ่งตัวไว้
โดย
คันเฮาเฮ็ดน้อยหลายก็มันบ่ได้มันว่าเรื่องการครึ่งตัว คำมารถกระช่วงล่างช่วงแข็งแกร่ง
<laughs> ส่งแข็งแกร่ง แดดเนาะพ่อเนาะ อ้าวตะเงินตัวเตี้ย เพิ่นเงินสาวแตวเพิ่นถ่าเอาขี้ดินเข้าบ่พอบัดนี้
เลย
ทางเพิ่นถ่าเอาดินเข้าเนาะ ก็เลยยังบ่ทันเทคานทั้งนั้น
ยังบ่ทันปิดจับ
ตอนแม่น ใช้สร้างเฮา3คนนี่บ่มื้อ
ไปโรงเรียนผู้นึง
โอ้ไปโรงเรียนผู้นึงไปเรียนหยังเรียนแพทย์บ่
แล้วนี่ไปในโรงเรียนนี่
โอ้
ใส่แป้นก็
โห คิดว่าเป็นไข้เป็นหยังนะ <laughs> คิดว่าไปเรียนแพทย์นะ
ตัวนี้ก่อนเพราะว่าจังน้อยเฮาพักแล้วจะเข้าไหม เอาอยู่หั่นแหละ
โดย
ว่าให้พักว่าให้เอา มันบ่แม่นมีเวียกตัวนี้ เอาอยู่พุ่นก็ได้แต่ว่าเฮาเทตัวนี้แล้วเฮาพักนะมันจังซอยกันมันจังไวเพราะว่าเจ้าก็ไปอยู่ หั่น ถ้าว่าจับผู้เดียวกับแป้นบัดชุมเฮาพอ
บ่ประชานจะได้แป้น
ได้
แป้นเอาอยู่พุ่นก็ได้บ่ยันว่าแป้นเรื่องนั้นอยู่
โอ้โดย
มากันเห็นคะแนนเฮาเจอลังนั่นจักแผ่นลังนี้จักแผ่นได้
เจ้าฮะ บ่ว่าดอก คนบ่โตบ่ใหญ่บัด
เอามีแต่ว่า
น้ำใสคักก็ดี โอ้สำบายดีเด้อทั้งอ้ายเด้อโดยสำบายดีเนาะ ทั้งอ้ายเฮาเนาะ
กินน้ำก่อน
โอ้สำบายดีเด้อทั้งสาวแตวเนาะ
มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้ากินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน กินน้ำเย็นๆเนาะก่อนบ่
<laughs> ไปกินน้ำก่อนพี่น้องฮ้อนแบบว่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนฮ้อนมื้อนี้
อากาศมันเอาร้อนแฮงดีเนาะ
แม่นมื้อนี้ ผู้
กินน้ำเย็นมีแฮงแล้วมื้อนี้
ผักก็พอดีงามเนาะ
พอดี
กำลังขึ้นได้ผักนี่ เอาขี้ฝุ่นงัวมาใส่บ่
มื้อปะให้ใหญ่ก่อน
พอดีหมดเจาะเนาะ
คือว่าแล้วดินแถวนี้มันเป็นดินดงบ่
โดย
เออยังได้กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
กินได้เรียบร้อยแล้ว
กินกับหยังหั่นนะ
เฮือนสนมฝน
เอาคือไปกินพุ่น
นี่ค่ะบ่มีอะไรกินนะ
เอาบ่มีของกิน ก็เลยไปกินนำกันมันแซ่บเนาะคือว่าแหละ
กินหลายคนแซ่บ
แม่นกินผู้เดียวก็คือว่าหั้นแหละ
กินผู้เดียวบ่แซ่บเนาะ
โดย
บ่ผู้เดียวได้ก็พอเนาะ
พ่อกับหลานกินนำกัน
โอ้ พ่อกับหลานน่ะกินอยู่นี่
ปิ้งไก่อยู่ปิ้ง
แบบว่าพ่อเพิ่นป้อนนั่นหลานเด้เนาะแล้วเพิ่นก็
กินนำกัน
กินนำกันเลย คือว่าแล้วคนเฒ่าป้อนเด็กน้อยเพื่อเด็กน้อยอิ่มเฮาก็อิ่มนำ <laughs> ส่วนมากนี่มีแต่พ่ออันนั้นมีแต่พ่อนะเอาลูกนี่บ่
เลย
มันบ่ค่อยติดเจ้าได้เนาะ
เลย
บัดนอนกลางคืนเด้อจ้ะ
นอนนำแม่
โอ้แต่ว่ากลางเว้นนี่มีแต่พ่อเอา มันก็ติดพ่อได้บัดนี้เนาะ
ครอบครัวเพิ่นก็ออกแล้วเนาะนี่
อันนี้นี่ขุดคุม
ละหัว
ละหัว
เลย
ขุดเช้านี่บ่
แต่ว่านนี้
โอ้
แต่ก็แต่เช้านี้นึง
หอบแล้วบ่
ว่าได้แต่ข้างหนึง
เพิ่นคนรู้เฮ็ดแต่เช้าดีจ้ะเนาะ คือว่าแหละถ้าว่าเราเฮ็ดกลางเว้นมันร้อนแดดเนาะ
<laughs>
อืม
มาบัดนี้เฮือนเพิ่นก่อแอวแล้วเรียบร้อย
มานี่ยังรอยังสาวแตวมานี่
ยัง รอ
ทาดิน
ทาดินโอ้ทาดินเข้าเนาะ
รอดิน
เออ
น้อย
รอแต่ดินมาเอาเข้าแล้วก็มุงหลังคาเนาะ
เลย
ใกล้แล้ว
อืม
เนาะ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นสิได้เฮือนเป็นของตัวเองแล้ว
อืม
สิได้คือหมู่ได้บัดนี้นะ
เลย
โดย
อืม
บ่ถ้าตะกี้เจ้าเคยไปไทยบ่
เคย
ไปจักปี
ไป3 ปี
3 ปี
อืม
อ๋อ
โอ้ไปโดนเติบได้ซะเนาะ
มาแต่หึงบ่มาน่ะ
เลย อืม
มาแต่ไทยนะ
อืม
เคยไปทำงานอยู่ไทยอยู่เฮ็ดงานหยัง
เป็นแม่บ้าน
งานแม่บ้าน ก็ไปไทยมาก็ไปก็คือเว้านั่นเนาะอิงตามบุญวาสนาเราเนาะ
อืม
ไปก็มาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่ทางเมื่อวานนี่บ่ทางสาวแตวไปไสเมื่อวานนี้
เมื่อบ้าน
เมื่อวานเนาะ
เลย
บ้านใดน่ะ
อืม
บ้านนาไล
เออมานะ
อ้าวบ้านเจ้าอยู่พุ่นบ่
บ้านเกิด
บ้านเกิดอันนี้มาอยู่นำไผซั้น
มาอยู่นำพ่อ
บ้านพ่อบ่ตอนนี้
ตัวนี้บ้านพ่อตัวนั้นบ้านแม่
โอ
อืมบ้านอะไรไกลบ่บ้านอะไรอยู่ไสนี่
้
นาไลลงกึม
อ
ลงกึมืพุ
ม โอ้ยโดย
แบบว่าพ่อ แม่น่ะอยู่พุ่น แล้วแม่เสียบ่
เลย
แม่เสียแล้วพ่อกลับคืนมาอยู่บ้านเก่า
เลย
เจ้าเลยมาอยู่นำพ่อ
อืม
เอ้า บ่เสียอันที่ว่าแม่เด้ซะคือว่าแม่ยังอยู่
แม่น่ะ
แม่น้าบ่
อืมแม่น่ะ
โอ้
โดยโดย
โอ้ยเอ้าเมื่อยังอะนะ มาเจาะเพิ่น
มาเยี่ยมมายาม
อืมมาเยี่ยมมายามทางเพิ่น
คือว่านี่เนาะปีหนึ่งเขาก็เมื่อเทื่อหนึ่ง
อืม
เมื่อเยี่ยมเมื่อยามยาม เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเนาะ
เลย
อืม
เยี่ยมป้าเยี่ยมลุง ขี่รถยังเมื่อน่ะ
รถใหญ่
เพิ่นใหญ่ไปนะ
รถใหญ่แม่บุญ
เออ
โอ้เมื่อกับแม่บุญ เพิ่นพาเมื่อ
เลย
อ๋อ
อืม
<laughs> แบบ ปีหนึ่งนี่เมื่อจักเทื่อ
กับปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ อืม
เฮาบ่มีเวลาแน่เฮาต่างคนต่างหา
อืม
โดย
เลยบ่มี
โดยโดย
เพราะว่าเพื่อเราสิเมือนี่ก็ถ้าว่าบ่มีรถถ้าเพื่อจ้างค่ารถค่าลางเนาะ
แม่ กับอันทางบ่าวทาก็เบิ่งทาง
เสียเวลาแน่เฮาเมื่อแล้วเฮาก็ขึ้นเรือนบ่ได้
เอ้า
เป็นหยัง
นอนตาราง
เอ้า
คือบ่ได้
แล้วแบบนั้นบัดนี้
อ้อ ขึ้นบ่ได้
อ้าวเราเป็นลูกเป็นหลานก็ขึ้นบ่ได้
บ่
เพิ่นว่ามันเป็นฮีตแบบนั้นบ่
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น บ่ให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
โอ
อืม้เราก็เลยบ่อยากเมือเนาะ
ก็บ่เป็นเนาะ
เออ
ถ้าเมือนี่ต้องกลับมา
อืม
แม่น
ถ้ารถเราเองนี่ใครอยู่เนาะเราเมือแล้วเรามาหั้นนะ
เออ
อืม
ถ้าว่าเป็นรถ เรารถโดยสารนี่เราสิกลับมายากเดะ
โดย
อืมฮีตแบบนี้ก็มีบาดนี้
<laughs>
<laughs>
แต่ละบ้านละเมืองก็บ่คือกันเนาะ
เออพี่น้อง แต่ละบ้านก็บ่ได้คือกันเดะเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่า
บัดนี้ก็อยู่เรือนอยู่ซานบัดนี้เนาะ
แม่น
เรือนซานแล้วเรียบร้อยจั่งไปทางใดกันเนาะ ทางเราก็เบิ่งทางช่องอ้ายเพิ่นอยู่ <laughs>
ติดตามมาทางสาวแตวตลอดใด
โดย
โอ้ยว่าเรือนเพิ่นแล้วแล้วบัดนี้เนาะว่า
เมื่อค่ำเติบบ่เมื่อวาน
เมื่อแต่เช้า
อืม
ประมาณ10 โมง 12 โมงมา
อืมโดยโดย
ก็ สิบ่ไกลปานใดเนาะ
ไกลอยู่
ไป
ทางยาก
โอ้อันไปฮอดแล้วแว่เขาอีกบ่
อืม
ทางยากเนาะ
ทางแดง
ทางลำบาก
โดย
คือว่าแล้วคันเมือนอนผัดไผสิเมือเนาะนอนอยู่ตาราง
นอนอยู่ตาราง
<laughs>
เป็นตาย้าน
อด อดเอาเดี๋ยวเรือนเจ้าก็
กับอีกอย่างเราบ่เคยเมือเนาะเราบ่เคยอยู่หั้นนะเราก็ต้อง ย้านอยู่แล้ว
อืม
เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่โดนบ่แต่มื้อใดนี่
ก็เมื่อ อันนั้นก็ เทอันนั้นเทคานแล้วก็ก่อขึ้น
โอ้ โดย
ก็บ่โดนปานใด บัดนี้รอแต่ดินเข้ามาบัดนี้ได้เข้ามาแล้วบ่ดินนี่
เขามาถามแต่เช้านี่
อืม
ก็คือสิแม่นมื้ออื่น
โอ้มารถหยังรถ
รถใหญ่
ใหญ่เลย
โดย
โอ้รถใหญ่เข้ามาเลย
ประมาณจักรถเด้เรือนเรานี่เนาะ หลายรถอยู่ดอกเนาะ
ส่งหนังเนาะ
แต่ว่าเราเอามาถอกแล้วก็ เพิ่นให้เพิ่นชวนเขาให้เองเลยแม่นบ่ อืม
คือ
มีรถ อันนั้นรถเขามา
อืม อืมไป ปวดขาเลยเนาะ
นี่นะทาง
ปวดขา
ไปนั่งเพิ่นว่า
โอ้ยบ่เป็นหยังเนาะนั่งนี่ก็ได้
โดย
อืม ลากลัวละแคก็ หรือว่าขุดดุมเรียบร้อยเนาะ
อันเจ้าปลูกอันนั่นน่ะ ปลูกหน่อไม้บ่นี่
ของแม่เฒ่า
โอ้คือปลูกจ้อหัวแท้
ดินแม่เฒ่า
เพิ่นปลูกแต่ก่อนบ่
เพิ่นปลูกแต่ก่อน
อ
โอ้ปลูกแต่เจ้าทันได้ซื้อพุ้น
ื ม
โดย
โดยโดย
บัดนี้ต้องขุดมาปลูก ทาง ใดก็ได้บัดแต่ว่าข้อยว่าถ้าปลูกอยู่นี่มันสิรกเนาะ
อืมอืม
โดย
มันสิเป็นอันรกได้
อืม
เราต้องเอาไปปลูกบ่อนใดบ่อนหนึ่ง ถ้าบ่จำเป็นนี่บ่ปลูกก็ได้หน่อไม้
แม่น
เพราะว่าเรือนเรามันบ่กว้างเนาะ
บ่กว้าง
เดี๋ยวเรือนเราก็บ่ได้กว้างปานใดเราก็ไว้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูก
แม่น
สิ่งของ
เพราะว่าหน่อไม้นี่มันก็มีฮอบบ้านอยู่แล้ว
แม่น
อืม
หน่อไม้มัน
หน่อไม้ไร่บ่เนาะตอนนี้
ตัวนี้หน่อไม้หวานบ่
หน่อไม้ไผ่หวาน
อืม
แต่ว่าเอาจริงๆนี่เพราะว่าหน่อไม้ธรรมชาติเราก็มีอยู่แล้วเนาะ
มีฮอบบ้าน
บ่จำเป็นต้องปลูกเพราะว่าพื้นที่มันรอม
แม่น
แม่น
เราไว้ปลูกผักปลูกหญ้าเรา
ดินเราแคบ
อืมบ่แล้วแต่คนเนาะบัดเราเฮ็ดครัวเนาะ
ที่ มันบ่หลายเนาะ
แม่น
บัดเราอั่น ทางลักดินหั้นนะ
โดย
สิเอาใส่มื้อใดลักดินนี่
เอาไปนั่ง
นั่งก็ได้เนาะ
น้ำหนักขึ้น
ว้า
โอ้
ค่ะ
โดย
บ่แต่พ่อทำอิฐก็บ่ได้อ้วนส่ำนี้เนาะ
โดย
อืม
มาวันนี้
จ่อยๆแห้งๆ
เดี๋ยวจะแห้ง
จะจ่อยแฮง
แล้วนี่น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ประมาณ6โล
6 โล อัน
อืมขึ้นจากแต่กี้
ตะกี้จักโลตะกี้
อืม
39
3.9วันนี้
46
46
จากแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้แตกต่างกันหลายแม่นบ่
โล
แม่น
อืมชีวิตมันก็
อืม
แตกต่างกว่าแต่กี้
แต่ก่อนกินข้าวมื้อละเทื่อ
อ้าว
เดี๋ยวนี้เลยสะ
เดี๋ยวนี้มื้อหนึ่ง ห้าเทื่อยังว่าน้อย
ว้าว
อ้าว <laughs> กินข้าวแซ่บเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนเป็นแนวใดจั่งกินมื้อละเทื่อ
เมื่อก่อนหั้นเราไปก็ไปแต่เช้า5โมงเราต้องฮอดกอหน่อไม้
อืม โอ้หาหน่อไม้ขาย
10โมงเราต้องออกแต่ป่าหน่อไม้แล้วก็
อืม
ออกไปกินข้าวอยู่ตลาด
อยู่ทางเข้ามานี่เดะ
แม่น
โอ้บัดมื้อละเทื่อ
อืม
ก็มื้อละเทื่อ
เรากินประมาณบ่ายตอนแลงเราบ่อยากซะเนาะ
แม่น
อืมแม่นๆ
โดย
บางเทื่อก็มื้อหนึ่งสองเทื่อ
พี่น้อง
อืม
บางมื้อก็บ่ได้กินแล้วก็แล้ว
บางมื้อก็ลืมบ่ได้กินเลย
แม่น
อื
อดเนาะ
ไปมีแต่ไปกับไป
มโดย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้สบาย
สู้ชีวิตขนาด <laughs>
<laughs>
ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
โดย
ชีวิต
ทางชีวิตของ
ก็ หรือว่าส่ำเปลี่ยนชีวิตเนาะสาวแก้วเนาะ
เพิ่น แม่น
หรือว่า
ส่ำได้เกิดใหม่
อืม
โดย
บัดนี้ได้เรือนบัดเห็นเรือนบัดนี้เทอเลออยู่แฮ่งคักบัดนี้เนาะ
เพิ่น แม่ นอนแต่ว่ายิ้มอยู่จัก <laughs> อืม
โดย
เคยคิดเคยฝันอยู่บ่สิได้แบบนี้
บ่
อืม ก็บ่เคยคิดว่าสิได้เรือนส่ำนี้เนาะ
โดยโดย
อืมๆพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ยังดีใจนำเพิ่น
โดย
ที่เพิ่นได้เรือนเป็นโตเป็นตน
แม่น อืม
บัดเรือนแล้วนี่พ่อก็ออกมาอยู่นำกันพี้บ่
พ่อก็อยู่นี่
บ่บัดขึ้นเรือนนะพ่อก็มานอนอยู่เรือนพี้บ่
โดย
หรือว่าสิไปนอนนำแม่แม่เด้ซะคือบ่ออกมาอยู่นำกัน
แม่มาอยู่นา
แม่อยู่นา
โดย
อืม
เจ้าก็มีนาบ่
นาแม่เฒ่า
โอ
บ่แม่นนาเรา
้
โดยโดย
<laughs> เอ้า ຢ້ານວ່າເຮືອນແລ້ວເຮືອນຫຍັງ เพิ่นออกมาอยู่นำกัน
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
อันนี้ต้องแล้วแต่เพิ่นเนาะ
ก็ ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่
โดยโดย
เราเป็นลูกเราบ่ฮู้
<laughs> สู้ๆเนาะ
เลย
หรือว่า
บางทีเพิ่นก็แบบว่า อยู่ทางนั้นมันสะดวกสบายก็มีเนาะ
แม่นๆ
แม่น
บางทีไปอยู่นำลูกก็ได้ บ่เป็นหยังถ้าว่าแต่ว่าทางเจ้าก็เพิ่นอยากมาก็บ่ได้ค้านหยังแม่นบ่
อืม
แล้วแต่เพิ่น
อืม
โดยๆๆพี่น้อง
เพิ่นอยู่แล้วบ่ติเราก็อยู่
<laughs>
พากันอยู่
<laughs>
สิติหยังอะนะ
เนาะ
ก็ย้านว่ามาอยู่นำเจ้าบ่มีเวลาไปหั้นไปนี่
เนาะ เออพอมีเวลาส่วนตัวเนาะ
<laughs>
เลย
โดย
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เห็นเพิ่นเห็นงูบ่ งูเห่าบ่
เลย
ตัวใหญ่บ่
ก็ประมาณส่ำนี้
โอ
อยู่ไสน่ะ
้
โอ้ขุดคุม
ตายแล้วบ่ ฆ่าแล้ว
บ่ฮู้
เออ <laughs> ระวังเด้อเนาะงูเห่าอันตรายเด้อ
นอนระวังเด้
อืม
มันใกล้ป่าครับ
แม่น
ไก่ป่าไก่หยังเนาะ
นอนต้องระมัดระวัง เพราะว่าใกล้ป่านี่ความเสี่ยงหลายเนาะ
แม่น
แม่น
ย้านงูย้านแง้วย้านขี้เข็บแมงงอดเด้อเฮ้ย ย้านไปเบิดพี่น้องเอ้ย
ย้านหลายอย่าง
แม่น
จักอิหยังยาเลยเนาะ
ไปนี่นี่ทุ่งนาคนบ่หรือว่าดงเลยนี่
ทุ่งนา
เออ
ยับ ทุ่งนาอยู่พู้นไกลเติบ แถวนี้แหละลง
อืม แถวดงนะแถวนี้เนาะ หากินสบายเด้เนาะ
หาหน่อไม้หน่อมันเนาะ
อืม
หน่อไม้หน่อตอก
อืมพี่น้อง อะ
หรือว่าเนาะ เสียทางสาวแต่เพิ่นหรือว่าพักผ่อนเนาะมื้อนี้คือสิเมื่อยอยู่เพิ่น
โดย
<laughs>
ขุดขุมกันแต่เช้า
โอ้
โดยให้เพิ่น
เพิ่นแน่เนาะ
ยังบ่ได้พักผ่อนดอกยังหลายคนอยู่พู้ยังซุมเขาประธานป้องแล้วก็บ่าวบุญเพิ่นก็เข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นไปพูดคุยนำเพิ่นก่อนเด้อ
นี่ โดย ยังหลายคนเนาะ โดยอะสำบายดีเด
โดยสบายดีเด้อ้
อโดย
เด้อแล้วโตที่เบียร์เลยแล้ว
ตะ
ป๊าโตอันนี้ก็คือเรือนน้องฝนเพิ่นเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ โดย
มามื้อนี้ก็เทคาน สบายดีเด้อ
เจ้าโดย
ไวดีนี่
จับใส่เลาะนั่นเลยเนาะอันนี้
รวดเร็วขนาด รวดเร็วทันใจพี่น้องเอ้ย เนาะ
โอ้ฟัง
ก่อแต่มื้อใดก่อนี่
วัน
วานนี้
ข้อมูลวานนี่
เทกันเปื้อนไว้แล้วก็ก่อเลย
อ
โอื
ม้ ร้านนี้ก็เป็น
ก่อแล้วแล้วก็สุดแล้วก็มัดเล็กผู้มัดผู้ก่อก่อ
ผู้กอก็กอผู้มัดก็มัด
ก่อก็มื้อหนึ่ง เทคานก็มื้อหนึ่งได้เนาะ
แม่น ก็ยังบ่ทันได้แล้วเพราะว่ายังสิปิดจ็อบอยู่เด้เพิ่นเอาดินเข้าก่อน
โอ้
เทคานตัวนี้แล้วจังได้ปิด
โอ้
โอ
นะ
้
ทางดิน
ไวก็บ่ไวไรให้หลังหนึ่ง5 มื้อ
<laughs>
อ้าวไวได้หามื้อเด้ เนาะ คือว่าแล้วถ้าว่าอันนั้นแบบต้องรอดินก่อนเนาะ
รอดิน
โอ้
หลังนี้กับหลังนั้นหลังใดใหญ่กว่ากัน
หลังนาลื่น10ปลายก็เลย
หลังนั้น15เนาะ15ต้น หลังนั้นใหญ่
ตัวนี้7 คูณ 9
อืม
ดีเลย
ทางนั้นกันเนาะ
เดี๋ยวไปข้างแล้วพุ่นว่า
ต่อ โอ้บดสีขายอยู่เนาะพ่อเนาะ
นะ
บดจังซี่ขายอยู่สอ
เออนี่ใช่เนี่ย
โอ้
ว่านี่เนาะ
มีแดดซ้ำเมื่อวานนี่
2 โมงเลยวันนี้ก็
<laughs> มันบ่ไหวเด้เนาะมันแดดเกินพี่น้องเอ้ย
มันก็อิงตามเวียกก็
โอ้
แล้วแล้วก็บ่ได้
อืม
แบบนึงก็ได้เลิกได้เวียกแล้ว
อืม
มันก็เลิกบ่ได้
คือว่าแหละคันว่าแดดก็ต้องสู้
อืม
การมาเวียกงานเฮา
ใครอยู่ได้คนอ้วนอยู่โจมกัน
<laughs>
พอแล้ว
ป้าตะจับยุกเลยเพิ่นเนาะ จังไว <laughs> จังจวดจัด
โอ้บัดเพื่อตัดบัดเพื่อตัดใส่มันบัดช้าบัดนี้
โอ้
อืม อันนี้เป็นประเทศข้าม
อืม
บ้านนั่นน้องฝนพี่น้องเอ้ย เพื่อนของน้องอัน
ทางนี้ก็ เพิ่นถ่าเอากินข้าวเนาะ ทางนั้นเพิ่นก็เลยทางบ่ยังบ่ก่อทางบ้านสาวแตวอ่ะโอเค ท้ายนี้ทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ ทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี